สวัสดีครับพี่น้องครับ
ห้าร้อยบาท คุณแม่สมจริงดวงดีห้าร้อยบาท
ปาดงานแรกอะแหกหมานเลยครับ
คุณพ่อสำราญพลจอหอสองร้อยบาท
โดนลองวิชาอีกแล้ว
นายช่างสุทธินันท์เชื้อสาธมห้าร้อยบาท
เวทพื้นที่ เต็มเวทีพอดีเลยครับ
คุณครูสมภาสนมัสศิลาสามพันบาท
แล้วเจ้าภาพบอกห้ามลด ห้ามลดเวขนาดเวทีพ่อ
คุณครูจันจันไขสามพันบาท
โอ้ย
รวม
ไป
เป็นเงินเจ็ดพันเก้าร้อยบาท
ขนาดพี่ ครับตาเอาเข้าไปเลยเอาลิฟต์มาลงเลย ครับมาเลยมาเลย ตรงก่อนตรงก่อน
ตรงไปก่อนตรงก่อนตรงก่อนตรงก่อน
ตรงไปตรงไป
ตรงตรงเก็บ
ตรงไปตรงไป
หักขวาไปเลย
คุณครู
ขวาขวาไป
คุณครูสมภาสนมัสศิลาสามร้อยบาท
ไปผ่านแล้วผ่านแล้วไปเลย
ไปเลยไปเลย
คุณครูจักรจันจันไขสามร้อยบาท
ถอยมาถอยมา พอ
มาทำบุญร่วมบุญกฐินสามัคคี
ปาดเข้มอวยรถอวยอย่างกัน
นะครับ วัดโพชัยเป็นเงิน
ยากแล้วครับเมื่อนี่
ห้าพันหนึ่งร้อยบาท
ลงได้บ่น้อเนี่ยเนาะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ครูนิวาสจันไขพร้อมคณะเพื่อน
โอ้แกนดีอยู่ซั่น
พ่อกันทุกปีนะครับสำหรับ
เอาเฮ็ดงานได้อยู่
คณะครู
ลงเลยลงเลย
คณะเพื่อนของแม่ครูนิวาสจันไข
ลงอยากอยากลองอยากลอง
ในนามของวัดโพชัยก็ขอกราบคุณท่านครับ
อยากลอง
เจอกันทุกปีครั้งที่แล้วก็งานบุญผลิต
โอ้ลงทานบักหลายครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นร่วมทำบุญ
ดีดี เจ้าภาพ
ร่วมทำโรงทาน
ก็ได้
ไม่เคยทิ้งนะครับ
โอ้
ความร่วมมือมาตลอดให้ความอนุเคราะห์มาตลอด ในนามของคณะกรรมการ
เอ้
วัดโพชัย คณะผู้นำทั้งสี่หมู่บ้านบ้านนนทองขอกราบขอบพระคุณ คุณแม่ครูนิวาสจันไขพร้อมเพื่อนครับ
โอ้ร้านค้าร้านขายเขามาอยู่ใกล้ดีแท้
เอารีบลงไว้ตรงกลางเลยก็เราค่อยเลื่อนเอาเรา
ลงมากลางด้วย
เอาเอาไว้ดีก็ได้เอารีบลงแล้วกันเราได้เอา
เจ้าภาพกฐินร่วมทำบุญกฐินสามัคคีวัดโพชัย คุณแม่บัณฑิตหงพาหนึ่งกองสามร้อยบาท คุณแม่สงวนชัยสิงห์หนึ่งกองสามร้อยบาท
เพราะรถเรารถเราได้เข้าข้างในเนาะ
ฮะ
รถเราเข้าข้างใน
สส
แม่นบ่
สมบูรณ์โสภาคม
ถ้าเขาก็ต้องไปอยู่ข้างในบุ่นละ
สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังสองหนึ่งกอง
เรือเรือเรือให้เราเอาขวาเข้าไปข้างในเลย
สามร้อยบาท
แล้วก็ รีบข้อมูลออกมาเลย
คุณพ่อบุญสวนคำแหงหนึ่งกองสามร้อยบาท
เบิ้งเอา
คุณแม่อำพรภูมิโสมหนึ่งกองสามร้อยบาท
ฮะ
ไปรถชุดเข้าก่อนเลย
แม่นต้องให้เขาก่อน
คุณนัทรนัย
ต้องมาก่อนเนี่ยมันได้น้องตั้งนะมันเข้าอะไร
ชัยเดช
เอา
คุณนัชรินชัยเดช
แอมบอกไปจอดข้างข้างเลยเอาชุดเข้าตรง
ห้ากอง
มา
ประตู
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ยำได้วะ ฮะ
ไปจอดข้างข้างว่ารถ
คุณพ่อสันชัย
เอาชุดเข้าตรงประตูได้อยู่นะ
ครับ
เนาะ
แม่
ขออภัยครับคุณพ่อสุรชัยแก้วหามหนึ่งกอง
จอดตรงไหนถนนเนี่ย
ให้เข้าไปก่อนจักสองคันกัน
สามร้อยบาท ดาบตำรวจโทมนวิทย์บุกเตยหนึ่งกองสามร้อยบาท คุณแม่กาญจนาวงเตย สี่ร้อยบาท คุณกมลรัตน์ทองลีหนึ่งกองสามร้อยบาท คุณนัทนลีทองลีหนึ่งกองสามร้อยบาท
เอาไปเบิ้งแม่เมื่อกี้อะอยู่หม่องใดอะ
คุณแม่สายันจันคำสองร้อยบาท
มึงต้องไปทั้งพุ่นละสองคันน่ะแล้วก็อยู่พุ่นอีก
อดีตนายกสงกรานต์ลีปา
เอารถ เอารถบักกัดออกกัน
สามกองเก้าร้อยบาท คุณพ่ออดีตกำนันอาชีพลีปาพร้อมครอบครัวสิบกอง สามพันบาท
ไปละ
คุณแม่รัตนพรคำแหง คุณแม่ประนอมจันลุน คุณแม่รัตนาพรจันลุน คุณแม่ประนอมจันลุนหนึ่งกองสามร้อยบาท คุณแม่ครูการดาภาคสูงเนินหนึ่งกองสามร้อยบาท คุณแม่ตุ๋ยพันธาสิบเก้ากอง
โอ้ย
เนี่ย เราไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปนะ พอพอพอ
ไป รถเจ้ารถเต้นเต้นแล้วเนาะ
แม่นครับเก็บกัน
เอาเข้าในเลย
พ่อเข้าอะไรไม่เลย
ลงลงอันนี้แล้วแล้วข้างในเล่นบ่
แม่นครับ
หรือว่าหรือให้เรากลับหัวมาพอลงเสร็จปุ๊บให้เราหมุน
แม่นเข้าในเลย
เออเพราะว่าเพราะว่าไว้ได้เก็บเตียนกันที่เดียวเขาข้างหลังหมดนะ
ครับ เดี๋ยวปิดท้ายให้กันนะเ
เดี๋ยวเอามือเดียวกัน
เพราะว่าเขามีหมองจอดหมองนี่หมองเดียวเด้หลังศาลาเนี่ย จอดได้อยู่ห้าหกคัน
เอ้รถจอแล้ว
เนี่ยปกติออกมาแล้วนะ
ที่พอลงนี่เลยบ่
ลงเลยครับ
อันนี้เอาอันนี้เอาขึ้นรถไหม
เอาไว้ก่อน
เอาก็จะเอาลงเข้าหมดไหม เดี๋ยวค่อยเอาไว้ทีหลัง เอาใช่เอารถรถไม่เอาที่อื่นมา
อ้าลูกหลานแม่เห็นแตรถแม่ก็ดีใจแล้ว
กลับไปเดินกันนะ
<laughs> ยังว่าท่านได้เห็นหมอลำเล่นอยู่เห็นแต่รถก็ดีใจแล้ว
กลับไปห้องเลยนะไปแล้วเห็นรถแล้ว ก็ปิด กลับหัวครับกลับได้ แม่ครับเพราะว่าเจ้าที่เขาไปคุณก็ได้แล้วถ้าเขาที่บนแล้วเจ้ากลับรถมาแล้วก็เข้าไป
รถกันนั่นจอดได้แล้ว
กูแล้วเข้าไปข้างใน
พอรถกันนั่นมันจะออกมาบ่
ข้างในมันละละ
มินกว้างอยู่ครับกว้างอยู่เพิ่นออกได้อยู่
เดินกว้างเยอะ
โลที่สอง
เออ
ประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ ที่จอดอยู่รอบโบสถ์นะครับขอความร่วมมือให้ท่าน ขยับรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่บริเวณโบสถ์
ก็ต้องรอรถสองคันนั้นมาอีกก็นะรถหลังนะ เป็นป่ะ
ให้ท่านขยับรถออกนะครับ
แล้วนี่เขาได้เนี่ย
ขอความร่วมมือด้วยครับขอบคุณครับ
ตั้งเวทีแล้วเขาก็ฮอดพี่แล้วเด้ เขาเลี้ยวเขาไปได้เด้
ยังปันเฮาตั้งเขานี่เนี่ย
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ นะครับ
อืม
ที่จอดอยู่ด้านฝั่งทิศตะวันตกของโบสถ์นะครับให้ท่านขยับรถออกนะครับ ขอความร่วมมือครับ
เลื่อนรถเวทีไหม มันยากคือบ่ถอยเข้าไปรถ อ๋อมาตัดต้นไม้ให้ตอนไหนเนาะอุตส่าห์ว่า ว่าอยากตัดอยากนั่นนะครับแต่มันตั้งไม่ได้ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ